ฮะ สวัสดีฮะ พบผม TPG เกม Need for Speed สองพันสิบหก ครับ วันนี้เราอยู่กับรถซูเปอร์ครับ เราได้ทำการเปลี่ยนรถ และทำการขายซีวิกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาตังมาซื้อนี้แทน ไปเราเริ่มเลยดีกว่าครับ เริ่มจากสนามไหนดีนะ ที่ได้เงินเยอะๆ อันนี้ สี่พัน เฮ้ย น่าสนใจนะ สี่พัน เลยอะ จะวิ่งได้ไหมเนาะ สี่พัน ซูเปอร์ ซูเปอร์ น่าจะเป็นรุ่น facelift แล้วแหละ รุ่นแบบ gen แบบสุดท้ายแล้ว โอ้โอ้โอ้ ผมได้แต่งมานิดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้แต่งแรงมาก เพราะว่าตังค์หมดก่อน ตอนนี้เหลือแค่เก้าบาทเองอะ ตัว part ยังไม่ได้ใส่เลย ใส่แค่พวกเทอร์โบใส่ในตาเฉยๆ มา part ที่แล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมเอ่ย ส่วน part นี้ผมว่าจะพยายามทำให้มันสนุกอะ ถ้าไม่สนุกเดี๋ยวผมนั่นแหละ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะทุกคนจะชอบนะครับ ชึบชึบหรือเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเอ่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แต่ผมขอเป็นแนวรถหน่อยนะครับ ผมชอบแนวรถมากกว่า อย่างแนวอื่นผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ อย่างแนว พับจี ผมก็พอเล่นได้นะ แต่ถือว่าไม่ไม่ไม่เก่งเลยแหละ พอพอ ยิงได้ตัวสองตัวแค่นั้นแหละ แต่ผมถนัดเกมรถมากกว่า โอ้ยมาแข่งอะไรเนี่ย ร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ นะ โอ้ยแปลว่ามันแรงมากเลยอะเราตามมันไม่ทันเลย ดูที่รอบเราจะกินมาได้ไหมแบบรอบต้นๆแบบคันนี้แบบเหมือนมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะ เหมือนมันแรงเอารอบปลายอะ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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  อย่าชนเลยนะ โอเค รอบนี้สี่พันเลยนะใจเย็นหน่อยนะ <laughs> ทำอะไรก็ต้องเบาๆหน่อย รอบนี้สี่พันเลยนะ ถ้าได้สี่พันนี่จะไปแต่งเครื่องอีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยโอ้เน็ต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  <laughs> เมื่อกี้เน็ตหาย ใจหายวับเลยอะ ตอนนี้นำโด่งแล้ว สิบสี่ checkpoint น่าจะได้แหละสิบละอีกสี่ checkpoint เบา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  เนี่ยมันรถพวกนี้มันชอบมาบัง ชอบมาอะไรเวลาสมมติเราขับแรงๆเนี่ยแม่งบางทีแม่งกลับรถ กลับรถซะเต็มถนนเลยอะโอ้โหนี่เราก็ชนสิครับ จะรออะไร ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย หรือมันมันกำลังจะเช้า โอเค โอ้ยไม่สุดโค้ง โอ้โหโค้งลึกไปเฮ้อะ สิบสามละ ข้างหน้าเอง โอเค เฮ้ยสนามละสี่พันเลยอ่ะ มันสามารถเล่นซ้ำได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าซ้ำได้นี่เจ๋งเลยแข่งรอบละสี่พัน เยอะที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เท่าที่ผมเห็นตอนเนี้ย มีไหมเนี่ยหายไปหรือยัง มันอยู่ตรงไหนเอ่ย เมื่อกี้ผมวิ่งมาจากตรงไหนนะน่าจะบ้านเมืองมนนะ สี่พัน สองพัน สองพัน สามพันห้าอ่ะ ไหนๆมาเมืองล่างแล้วก็แข่งเมืองล่างก็ได้ เมืองล่างเหรอ สองพัน สองพันแล้วก็สองพัน สองพันหมดเลยอะ มีนี่สามพันห้าอันนี้สี่พันผมวิ่งเมืองนี้ดีกว่าตัดสินใจง่ายๆเลย <laughs> เอารับแล้วสักหน่อย
That was pretty dope.
โทร มาจังคนกำลังขับรถอยู่
Anyway, Manny said there's some good runs out there.
ผมว่าคันนี้ผมกะแล้วไม่ แต่งอะไรมากหรอกกะว่าแค่พาประมาณนี้แหละ
Maybe meet up. Peace.
กะว่าแค่ใส่ล้อแล้วก็โหลดใส่ล้อประมาณนี้แหละพอแล้วแล้วเปลี่ยนท่อแค่นี้พอแล้ว อย่าง part ให้มันโป่งๆมากผมไม่ค่อยชอบอะเรารู้สึกแบบประมาณว่ามันเหมือนเก้าสิบนิยมอะ ทุกวันนี้เหมือนประมาณว่า เดิมๆมาสวยสวยที่สุดแล้วอะผมมาแต่งประมาณว่าสไตล์สไตล์คนไทยเลย ล้อสีทองเนี้ย ดูป่ะลองต้องดูก่อนว่ามันมีล้อ ที อี ไหม ที อี สาม สามสิบอะโอ้ยมาบางใช่ไหม ที อี สามสิบหรือสามอะไร นั่นแหละผมว่าสไตล์สไตล์นั้นนะสีขาวล้อแม็กทอง ไทยนิยม โอ้ยแม่งตามเจอ ตามแล้วก็ตามมา ความรู้สึกเกมนี้มันเวลไวนะเลเวลมันขึ้นไวนะแต่ว่ารู้สึกว่าเงินมันขึ้นช้ามาก เนี่ยในตัดมันชอบบัก เพื่อนๆเห็นไหมเวลาสมมติมันได้ตัดกดได้ตัดใช่ไหมแม่งพุ่งอย่างไกลอ่ะ คือมันไม่ได้ออกปลายท่อนะมันออกตรงไกลๆท่อ ถ้าเดาอันนี้มันพวกภารกิจพวกเป็นอย่างเงี้ยมันคือภารกิจหลักของเกมนี้ผมว่าน่าจะใช่แหละ มันถึงให้เงินมันเยอะขนาดเนี้ย แต่ไม่รู้เกมนี้มันมีแนวเนื้อเรื่องอะไรเนื้อเรื่องมันหมายความว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ เพราะผมไม่เคยอ่านเลยไม่เคยสนใจเลยผมสนใจแค่แข่งอย่างเดียวพอ อุ้ยอุ้ยเลยเลยเกือบเลยป้าย หืมทางดิฟแคบ แปลกนะมันมันดิฟยังไงไม่รู้อะเกมนี้มันหรือต้องไปเซ็ตรถก่อน คือเดิมๆมันแบบดิฟแปลกๆอะคือมันเข้าแปลกๆแล้วนะเนี่ย มันต้องไปเซตให้มันแบบหนักหลังถ่วงหลังมากกว่านี้ให้มันเข้าโค้งได้กว่านี้ ต้องไปกับไอตัว camber ให้มันเลี้ยวได้มากกว่านี้ ไม่รู้คันนี้ใส่เต็ดมาหรือยังเนี่ย โค้งน้อย โอ้ยโค้งน้อยมาก รถก็ไม่มีแรงพอดีมาปั๊บแรงแรงแรงหาย โอ้ย เนี่ยแรงหมด <laughs> พอเราแบบเข้าโค้งว่าพอถึงหัวโค้งที่จะออกยังแม่งไม่มีแรง แรงหายดูดูด้านเราผมทำให้ดู เนี่ยไปดิออกไปดิไปไปไปโอ้ยไม่มีแรง <laughs> ชิบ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 โอเค เอาโอ้ยโอ้ยไม่มีแรง ดูเวลาผมเหยียบคันเร่งนะแล้วผมปล่อย มันจะไม่เสียง อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอ๋อให้ดิฟ นี่ จะดิฟได้ไหมเนาะ อย่าให้เยอะอย่าให้เยอะหลายเด้อ
You made it.
ทำ ไม่ทัน
Good stuff. So let's do this.
หมื่นห้าโอเคไม่มากไม่น้อย นี่ดิฟให้ดูนี่นี่นี่ดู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  โอ้ไม่แรงนะถ้ามันแรงกว่านี้มันเอาแต่แบบชูดออกไปได้อะ เนี่ยมันไม่มีแรงไปไปไป <laughs> ออกโค้งไม่พ้น โค้งนี้น่ะนี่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  เดี๋ยววันไหนเราทำคลิปเอาแปดหกมาที่บนเขาดีกว่า เอ้ยอย่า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 โอ้ <laughs> แถ โคตรแถเลย นี่โอ้ย โอเคโอเคเขาโค้งน้อยๆเขาโค้งน้อยๆ โค้งก็แคบแคบ โค้งนี้แหละ นี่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 เป็นไงสีฟ้าเลย ถ้าเป็นได้ได้สีทองมันจะดีมากเลยแต่นี่ได้แค่สีฟ้านี่แซงก่อนเลยครับ นี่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 หมื่นสามแล้วหมื่นแปดแล้วโอเค ใจโล่งแล้วเพราะว่ามันเกินแต้มมาแล้วที่เขากำหนด คราวนี้ดิฟเล่นดิฟเสียก็ได้แล้วเนี่ย เอาสักสามหมื่น ถึงไหมเนาะ บี เอ็ม เหรอผมดูไม่ถนัดเลย นี่ บี เอ็ม เออ บี เอ็ม จริงๆ น่าจะเป็นตัว จี ที อาร์ นะ หรือไม่ใช่ ขอดูใกล้ๆหน่อยสิ โอเค ไม่แน่ใจอะคล้ายๆตัว จี ที อาร์ เลย ไม่ใช่ไม่ใช่สกายไลน์ จี ที อาร์ นะครับเป็นตัว จี ที อาร์ เป็นตัวเหมือนตัว lightweight ของ บี เอ็ม อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ M อะไร เอาเอาเมื่อกี้เหมือนเห็นมีคนลอยออกจากรถทำท่านั่งเราขับรถอยู่อะ ไหนเอ่ยภารกิจสี่พันอยู่นี่ไง เท่าไหร่ โอเคสี่พันไปยังด่วน ด่วนจีไปทนีจ๋า <coughs> เอ้าว่าไง
Okay, that got my attention. I'm changing it up a bit with the timed rip. Be nice to have some company. See you later, maybe? All right. Bye.
โอเค อะไรสีฟ้าไม่เคยเห็นเลยอะ สารง่าบั้ม <laughs> ผมไม่แน่ใจนะคือพวกนั้นมันคือบอทหรือมันคือผู้เล่นเหมือนเรา แต่ถ้าให้เดามันน่าจะเป็นผู้เล่นนะ เพราะว่าเกมนี้มันออนไลน์ มันไม่ได้ออฟไลน์นี่ level up สิบห้าละ ไวจัง อะไรมันปลดล็อกเต็มไปหมดเลย ชึบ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 จะได้ตามไปแต่งรถแล้ว นี่รีบสุดโค้ง ถ้าเป็นชีวิตจริงดิฟขนาดนี้ไส้นี่คงทะลักมาแล้ว ไส้ไปกองกับตาตุ่มมาแล้วเนี่ย มา อันนี้ขออย่าเยอะนะ ขอได้น้อยพอไม่ต้องเยอะมาก
Huh, his hind ass has decided to show.
เอากำลัง ดีๆ
Let's do this.
ทำไมไม่เบิร์นสี่ล้อเลยเนาะ อ๋อ แข่ง อืม ขอ เงียบนิดนึงนะครับ เพราะมันตึงมาก โอเค มาขึ้นที่หนึ่งละ โอเค ได้อยู่ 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 เก้าพันละ หมื่นละ โอเค หมื่นสอง โอเคครับ ไม่ตึงละ มาเลย มาเลย มาเลยแน่จริงตามไม่ทันสี่ตามไม่ทันสี่นี่อาจจะตัดโชว์เลยครับ บอกเลยคะแนนไหลๆนี่แปดหกแปดหก ลงมาจากเขาอากินะเอาเหรอแปดหก ไม่แน่ใจนะว่าในในการ์ตูนไอตัวที่มันขับซูเปอร์มันชื่อว่าอะไรตัวละคร สามหมื่นไปละ สี่พันนี้ต้องเป็นของข้า ซูเปอร์มองไปดูมามันก็มันก็เหมือน มันก็ยังแบบมีความสวยและแบบมีความเหมือนตัวสองพันยี่สิบอะเหมือนมันเอาดีไซน์อย่างนี้ไปนิดนึงนะ มีความใกล้ๆกันนะอย่างตัวบั้นท้ายมันอะ บานๆเหมือนกันเลย อยากรู้ตัวตัว prototype มันอะที่ว่าก่อนมัน ที่เขาออกแบบไว้แรกๆมันเป็นแบบนี้ไหมเนาะ หรือมันล้ำโลกกว่านี้ ผมเห็นแต่ละคันนะอย่างแต่ไม่มีมีตัวนึงที่มันเหมือนที่สุดอะ คือ บี เอ็ม ไอ แปด อย่างตัว prototype ใช่ไหมมันออกแบบประมาณว่าทรงไหนก็ออกมาทรงนั้นเลย แทบจะเหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งเอาเอาเน็ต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  อย่านะอย่านะ โอเค สี่พันสาม หมายถึง สี่พันที่สาม ไม่ใช่ สี่พันสาม สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสอง อันนี้ หมื่นสอง ละ ถ้าเดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวเช็คก่อน โอเค หมื่นสอง จริงๆด้วย ว่าไงมาโทรมา
Wow. Way to initiate those corners. Haven't seen that
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง สี่พันที่สี่
Keep it up, hotshot.
ไปหา สี่พันที่สี่ ดีกว่า โอ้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 มากี่วับ อ้าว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  เพื่อนๆว่ายังไงบ้างเกมเล่นเนี้ยประมาณว่าเล่นไปประมาณว่าเล่นเก็บเงินไปแล้วค่อยมาแต่งด้วยกันเงี้ยหรือให้ผมเก็บตังค์ไว้รอก่อนแล้วค่อยมาแต่งทีเดียว เพื่อนๆชอบแบบไหนบ้างกว่ากันถ้าชอบแบบประมาณว่า ให้ผมเล่นนอกรอบเสร็จแล้วก็เก็บตังค์แล้วค่อยมาแต่งในคลิป กดหนึ่ง ถ้าชอบประมาณว่าเล่นไปหาเงินไปแล้วค่อยมาแต่งได้พร้อมกันกดสอง ชอบแบบไหนคอมเมนต์ไว้แล้วกันครับเดี๋ยว มาดูผลโหวต หรือถ้าไม่มีผลโหวตเดี๋ยวผมเลือกเอง <laughs> โอเคครับ น่าจะมีแค่สองท่อเนาะ แต่แปลกรถทุกวันนี้ถ้าไม่ใช่รถซุปเปอร์คาร์เนี้ยเขาไม่นิยมทำสองท่อกันอะ เหมือนมันหมดยุคไปแล้วอะ ตัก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  <laughs> สักหน่อย เอ๊ะอ๋อ โอ้เลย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  โอ้ยเบรก ซูปรา ผมเพิ่งรู้ซูป้ามันคือมันเมื่อก่อนแบบว่ามันเป็นลายผลิตใหม่ ตอนแรกมันเป็นไอ้ตัวเอ้าไม่ทันนักทีละ ซูป้าเป็นรถแข่งซีเรก้าเป็นรถบ้านเออน่าจะใช่ประมาณเนี้ย สุดท้ายแล้วเขาก็ยุบลายผลิตของซีเรก้าไปเหมือนมี แค่เจนเจ็ดมั้งแล้วเขาก็หยุดไป
What's up?
เลย
Staring at the walls and hearing voices. I need to see a human face.
แล้วเขามาทำเหมือนซุปโอ้อีกแล้ว
Let's meet. Do a run.
ไม่ฮอตวิวก็เจอรถคันนี้
Whatever. Something. Just
มันเป็นอย่าง นั้นนะให้เพื่อนเห็นไหมแบบ
don't freak out.
โคตรเบื่อ
I'll see you.
อันนี้แข่งกับเราป่ะได้ป่ะ คันข้างหน้าเนี่ยไม่น่าใช่มั้ง เราแค่แข่งกับเวลาอย่างเดียวมั้ง หวังจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าถ้าถ้าแบบ ถ้าถ้าถ้า ถ้าแข่งกับคนข้างหน้านี่คงไม่ทันแล้วแม่งไปริ้วแล้วไปโดยไม่ตั้งตั้งตัวเลย ชนไม่ชนไม่ชนไม่ชน โอ้โอ้โอ้ สงสัยสแคมปรับ camber ไม่ดีเนี่ย ไปไหนวะเนาะลูกพี่นี่ไงลูกพี่ ใช้โดยมันแข่งกับเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อจับเวลา สิบห้าแล้วต้องแซงให้ได้ สิบหกโอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่งแม่งเอาแม่งเอาสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วอย่ามึงแซง สิบแปดแล้ว อย่าแซงขึ้นมานะ โอเค เอาแซงเลยเขาเนี้ย <laughs> โอเคสิบห้าแล้ว อะไรนะพระราชถอยหลังอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอเคต่อไปไหนเอ่ย สี่สี่ทีต้องแปดทีสามสองทีสี่สิบหกละหมื่นหกละ โหเจ็ดพันเลยเหรอน่าสนใจนะ เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดพันดีกว่าผมว่าน่าสนใจ <laughs> ผมขอไปแข่งนี้ก่อนแล้วกันครับ อืม
See? Total buzz, right?
จะแข่งได้ไหมเนี่ยตั้งเจ็ด พัน
Can't stop now.
เจ็ดพัน ผมว่าไม่ได้ไม่น่าจะใช่เรื่อง
There's a meet a few blocks away.
ง่ายอะ
You should hit that up too.
ลองดูแล้วกันครับได้ก็คือได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแต่งรถกันดีกว่า
See you there.
โอเคครับชึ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 บหาเงินเพื่อไปแต่งรถ วัยรุ่นทำกินครับ <laughs> เกมนี้ไม่เป็นไนตัสมันชอบบั๊กเนาะ คือมันพุ่งออกมาไกลไกลปกติต้องอยู่หัวท่อไงสีฟ้าอันนี้แม่งออกมาออกจากนอกท่อเอ้ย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 มันผิดทาง ตอนนี้ยังเป็นล้อเดิมหมดเลยนะครับแบบชุดอะไรก็เดิมหมดเลย part ไม่เคยได้จับมาเลยนะ แค่ขยายให้มันล้อมันออกมาข้างนอกนิดนึงแล้วก็โหลดเตี้ยลงนิดนึง ให้มันดูแบบเกาะถนนมากขึ้นอ่ะแบบเดิมๆเพราะว่ามันโย่งไปอ่ะ สไตล์ฝัด เห็นไหมถ้ามันไม่บั๊กถ้ามันไม่บั๊กมันต้องเป็นแบบนั้น แต่มันชอบบั๊ก <laughs> แปลกมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน เป็นอย่างเงี้ยแหละเกมเก่าผู้พัฒนาไม่สนใจแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงจะโอ้ยเปลี่ยนเลนทำไมแล้ว จริงๆผมว่าอยากได้แผ่นทุกคอลเลคชันนะนะของอันนี้ for Speed นะแต่แม่งหาแผ่นหาซื้อแผ่นยากมาก ถ้าจะซื้อแผ่นก็ต้องเป็น พี เอส สี่ อ่ะ อย่างนั้นไม่ได้ได้แผ่นแน่ๆ แต่อย่างของ พี ซี มันต้องโอ้ต้องซื้อจากต่างประเทศเลยมั้งแผ่นอ่ะ ต้องซื้อแบบตาม Best Buy อ่ะ Best Buy ของต่างประเทศอ่ะไม่รู้ว่ามันสามารถ pre-order ส่งมาที่ไทยได้หรือเปล่า เรื่องแต่อยากรู้แบบแผ่นแท้เงี้ยมันมันจะมีคีย์ให้เราไหม หรือไม่ต้องจำไม่จำเป็นพร้อมคีย์ไม่ต้องมีคีย์ก็ได้ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ผมไม่รู้จริงๆเลย อย่างอันนี้เราผมซื้อมาแค่คีย์ไงไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อใน Steam ด้วยซ้ำซื้อในตัวข้างนอกอะที่เขาขายข้างนอกอะ เพราะว่าใน Steam รู้สึกว่าตอนที่ผมผมซื้อมันยังแพงอยู่อะ มันยังแปดร้อยกว่าบาทอะแต่พอผมซื้อข้างนอกมันเจ็ดร้อยกว่าบาทเอง แต่เป็นเกมแท้นะครับไม่ได้เกมเถื่อนแน่นอนเกมนี้ ด้วยเกมรู้สึกว่ามันใช่
Okay, keep an eye on your target. All good.
หรือถ้าเขารับมันจากเถื่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ใช่หรอกมันมาเล่นขนาดนี้เราไม่น่าเถื่อน <coughs> ไปเลยครับ เจ็ดพัน ต้องไม่ธรรมดาครับ โหจริงๆด้วยครับแม่งดำโด่งเลย แข่งเท่าไหร่เนี่ย สิบเก้าโอเค สิบเก้าเหมือนเมื่อกี้เลย ทันไหมเนาะทันไหมเนาะ จะทันได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าทำแถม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 อุ้ยแม่งไปแล้ว โหแม่งโค้งหน้าแล้ว โหแม่งเรียกกูเลยแม่งจะทันไหมเนาะ ต้องทันสิ รถได้ตำนานเลยนะ ในหนังยังแรง มันก็ต้องแรงในชีวิตจริงด้วย นี่เจออีกแล้วนะ นี่เบียดล้อเบียดล้อแค่เครื่องสี่สูบทำมาเบียด อันนี้เครื่องหกสูบนะเว้ย อันนี้เครื่อง J เลยนะ J โบด้วยเพราะว่าเซตโบมาแล้ว ก็เครื่องก็แค่เครื่อง เอส อาร์ อย่าบังสิลูกพี่โอ้ยลูกพี่เอ้ยเจ็ดพันแล้วเนี่ย ไปต่อห้าไปต่อ อุปสรรคอยู่ข้างหน้าครับโอ้โหสองคัน เรียบร้อยครับสองคัน มันให้มันเก็บอันนั้นให้ไหมอ่ะ ผมหมดกำลังใจเลยจากเมื่อกี้ เข้าเลนผิดชีวิตเปลี่ยน ไม่แน่ใจว่ามันเก็บให้เราหรือเปล่าตัว checkpoint อ่ะ อ่ะเป็นว่าผมไว้แค่นี้แล้วกันไปแต่งกันดีกว่า ไม่ทันแล้วแหละถ้าได้ให้กลับไปเล่นใหม่ก็คงใช้เวลานาน เอาเป็นว่าเรากลับบ้านไปแต่งรถกันดีกว่า โอ้โหเข้าซอยผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆถ้าเป็นกรุงเทพนะก็คงเนี่ยขึ้นทางด่วนผิดก็คงโดนไปโผล่ทางบางแสน <laughs> มาเริ่มแต่งกันดีกว่าครับพูดทำคำเพลงผมขอไล่ดูก่อนนะครับตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ปลดปลดล็อกอะไรไม่ได้มากอะไฟหน้ายังไม่ปลดล็อกเลย ฝากระโปรงหน้าไว้ก่อนกันชนหน้า โอ้โห แม่งเท่กว่านี้ เจ ยู เอ็น ไม่เคยได้ยินเลยอันนี้ก็ไม่เคยได้ยินชื่อเลย สเกิร์ตข้างเหมือนหนังเละเลย เอ๊ะ ซุ้มหน้า อ๋อ เออทำไมซุ้มหน้ามีสองอันทำไมซุ้มหลัง มีแค่เดียว แปลกแปลก สปอยเลอร์ เฉยเฉยเฉย แค่มีรูเพิ่มมาเหรอท่อท่อยังล็อกอยู่ diffuser ก็ดัดล็อกอยู่ ชึบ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  งั้นผมแต่งล้อแล้วกัน ล้อล้อมี ที อี ไหมเนี่ย ของล้อล้อเขาเรียกล้อยี่ห้อเลยนะอ๋อ ยี่ห้อเลยนะที่เขาวัยรุ่นไทยครับ ผมจำรุ่นไม่ได้เดี๋ยวในนี้มันมีไหมผมขอดูก่อน จะแต่งแบบสไตล์ไทยนิยม ล้อเลเออล้อเลผมจำได้แล้วล้อเล เดี๋ยวถ้าไม่มีถ้ามันไม่มีนะเดี๋ยวผมเอาทรงนี้ดูก่อนว่ามันมีทรงที่ผมจะได้ไหม นี่ไง ที อี เลยใช่เลยครับไทยสไตล์ ชึบชึบอันนี้เท่าไหร่เนี่ย ไม่ต้องใหญ่มากประมาณนี้พอสเต็ป ประมาณนี้แล้วกันโอเคสีทอง สีทองโอ้ยเขียวเขียว สีทองมีไหมเนี่ย ทองด้านๆหน่อยประมาณนี้แล้วก็ด้าน อืมประมาณนี้แล้วกัน ข้างในเหรอ โอเค ต่อไปเป็นยาง ยางต้องโตโยแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมชอบมากโตโย ล้อเลล้อเลอยู่ไหนล้อเล เฮ้ยบิวบิวไซส์เหรอ อืม ที อี สามเจ็ด ที อี ที นี่ไง ขยายหน้ายางนิดนึง วันนี้สี ทอง ทองต้องแบบด้านๆหน่อยด้านๆผมด้านจะมาไหน อันนี้มั้ง จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคลายลายยาง ชึบชึบ ประมาณนี้แล้วกันครับตัวสภาพรถเดี๋ยวผมปรับปรับให้ดู ประมาณนี้ จริงๆคนไทยก็ไม่ใส่ลายยางนะ เหมือนล้อมันกว้างไปด้วยนะล้อขอบสิบเก้าน่าสิบเก้าแหละเพราะว่าอันหลังน่าจะเป็นยี่สิบ ประมาณนี้แล้วกัน ชิปต่อไปลงเครื่องดีกว่าต่อไปของสำคัญอันนี้ของทำมาหากิน นี่ยุด ให้เครื่องมันเกาะขึ้น เวลาเราเราเข้าโค้งเนี้ย โชคต้องมีเลยไม่กระโดด ชึบในเตาไม่ต้องละ คาร์ด ล็อกอยู่ท่อ ไปเลยครับตังเยอะ โอเคล็อกอยู่ชุดล็อกอยู่แคม ไปเลยองศาสูงสูง กระบอกสูบ โอเค อี ซี ยู ได้แค่เก้าร้อยปลดล็อกแค่นี้อยู่ ชุดปลั๊ก ล็อกหมดเลยอ่ะ อันนี้คอยทอยจุดระเบิด โอ้โหเงินใช้ง่ายใช้ได้ อันนี้เลยเนี่ยเขาเรียกอะไรแจ็ค โอ้โหได้แค่นี้ไงหมดแล้วตังอ่ะ หูแข็งมาตั้งนานหมดแล้ว อันนี้ท่อ ไอ ดี หม้อน้ำโอ้โหไม่พอตังซื้อ โอเคแล้วลองไปวิ่งกันดู ดูกว่าดีกว่าดูกันดีกว่า <laughs> ดูกว่าดีกัน <laughs> พูดอะไรเด้อ สงสัยจะบ้าไปแล้วเชียว part หน้าเพื่อนๆอยากให้เล่นรถอะไรเอ่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยได้เลยครับเดี๋ยวผมจะลองอ่านคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพิมพ์มาเลย ถ้าไม่มีโหวตเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวให้เดาดูแล้วกันว่าผมจะเล่นอะไรคันหน้าแต่ไม่แน่ไม่น่าจะใช่ซูเปอร์แน่ หรืออาจจะเป็นซูเปอร์ก็ได้โอ้ยอุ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 ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปละวันนี้